ยาวประมาณ 8.84 เมตร พื้นที่ 8.285 ตารางเมตร ไฮไลท์เริ่มแล้วครับ เราอนุญาตให้หมุนวงบั้งไฟได้ หมุนแล้ว สมควรก็เข้าสู่บังเกอร์นะครับ หมุนแล้วครับท่าน จุดแล้ว เข้าแล้ว โอ้โห ควันโขมงโฉงเฉง
ขอเสียงปรบมือให้กับ 10 แรงบั้งไฟตะไล10 ล้านประจำปี 2568 ดูว่าร่มจะกางสมบูรณ์ไหม
กลางว่ากลาง
สมกับการรอคอย
กลาง กลางกลางไม่กลางกลางกลางไม่กลาง
ไม่กลางค่ะ
กลางไม่กลาง
ร่มขาดต้น
ร่มขาด
โอ้ระวังเลย ร่มขาดเลย
โ
โอ้ยไม่กลาง
ร่มกลาง
ร่มขาดนะ
ตามด้วยซุ้มเก็บทองนะครับ เข้าเลยนะครับ นี่แหละครับ ของใหญ่ ทำยากนะครับทำยาก เรายังหาจุดสมมุติอยู่ ยังไม่ได้ ทำขึ้น
เอากันลงกี่ตุ่ม
เดี๋ยวออกมานะครับต้องไฟเหลือเยอะ
กำลังมาดู
สถานีตำรวจภูธรกุฉินารายณ์ค่ะและตอนนี้ท่านก็อยู่ที่กองอำนวยการของเราค่ะขอบคุณท่านนะคะที่ร่วมมือความสะดวกการจราจรและก็